ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบสอง มกราคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ เราไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง เก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ถึง สิบสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบห้าสตางค์ถึง สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาดูที่ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ สี่ร้อยแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกนะคะ เป็นกิโลกรัม ราคาอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปดจุดสองหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซลราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบหก เซนต์ต่อบูเซล หมายเหตุ ราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย
แค่ไหน